แล้วครับ
เอาเหรอ
ครับ
ไม่กดให้ไหมพี่หนูไม่มีตังค์จ่ายวันนี้ลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ไม่เป็นไร
จริงเหรองั้นหนูเลี้ยงข้าวพี่แทนนะ
เลี้ยงข้าวจริงเหรอครับเนี่ยยังไม่ทานข้าวแต่เช้าเลย
อ๋อจริงเหรอคะได้
ขับรถตั้งแต่ตี 4แล้วครับ
ได้ค่ะพี่เลี้ยงข้าวเลี้ยงแต่ข้าวนะกับพี่ซื้อเองนะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าจะเรียกประหยัดหรืองกกันดีล่ะครับแม่คุณ คงยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ ถึงได้แซวออกมาได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่ แล้วกลับมาช่วงหน้า ความขี้เล่นของคุณหนุ่มกำลังจะป่วนให้เห็นกันแบบนี้ครับ
ไม่จะให้ผมยังไง
คงไม่พิการหรอกเพราะว่าเขายังเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งถึงอยู่
ฮะ
มือก็ขับได้
นู่น
พิการตาค่ะแต่หนูไง
โอ้
ถ้าตาไม่ดีขับรถไม่ได้แน่ๆชัวร์
แน่นะดูดิ
คุณกำลังอยู่ในรายการ The Taxi หนึ่งคำถามล้านความคิดที่วันนี้เราได้คุณหนุ่ม Sornram มาร่วมอาสาหารอยยิ้มที่หายไปในสังคมไทยรายการที่จะนำคุณมาพบกับหลากหลายอารมณ์
สวัสดีครับนี่คือรายการ The Taxi หนึ่งคำถามล้านความคิด หลังจากที่ย้อนกลับมาดูสองสาวน่ารัก
หลายประเด็นของผู้คนในสังคม
ที่โบกเรียกรถมาเมื่อสักครู่นี้
ผ่านเรื่องเล่าของคนขับรถ Taxi แถมสร้างรอยยิ้มเราได้สังคมไทยได้ไม่น้อย
และดูท่าทีว่าจะขี้เล่น สัปดาห์ที่แล้ว ให้กับโชเฟอร์พิเศษอย่างคุณสอน
คราวนี้คุณหนุ่มก็เลยออกอาการอำเข้าให้แล้วครับ
นี่น้องอุยกับน้องจีน่านี่ ไม่ไปทำงานนะวันนี้
ไอ้นะคะ
ไม่ไปทำงานกัน
อ้าวนี่เป็นวันหยุดราชการ
วันนี้วันหยุดราชการอะไรครับ ราชการอะไรอยู่วันนี้ ปกติทำงานอะไรครับ
อ๋อหนู
ถ่ายแบบ
อ๋อใช่ค่ะถ่ายแบบ นิตยสารอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ทราบว่าเป็นนางแบบนิตยสารประเภทไหนครับ นี่หรือชีวิตหรืออาชญากรรมล่ะครับเนี่ย
คุณอุยทำอะไรครับทำไม่อยู่
เป็น เมคอัพค่ะ
เป็น makeup artist
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับ นี่เขาเรียกช่างแต่งหน้านะ
ใช่ค่ะช่างแต่งหน้า
แล้วคุณจีน่าครับ
เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็น
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ก็คือ
ฟรีแลนซ์ไม่แล้วเมื่อกี้ไม่ซี
ไม่ฟรี
ไม่ซีคือไม่เห็น
ค่ะ
ฟรีแลนซ์นะฮะฟรีแลนซ์ว่าอะไรฮะ
ฟรีทุกอย่างฟรี
คืออะไรฮะฟรี
ไปแต่งหน้าให้เพื่อนฟรี
คิดไปคิด
ไปทำผมให้เพื่อนฟรี
ครับ
คือไม่ได้ทำแบบว่า
ประจำไม่ทำงานประจำ
ใช่ไม่ได้ทำประจำค่ะ
นะครับเป็นไงฉลาด
ช่วยเหลือสังคมค่ะ
ช่วยเหลือสังคมตรงไหนครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกคืออาจจะแปลงร่างให้เขาสวยได้แต่ว่าตัวเราเองไม่สวยก็คือพยายาม
ใครบอกว่าไม่สวยครับผมมองนะสวยนะฮะ
อุ้ยพี่ กระจกบานไหนอ่ะ
กระจกนี่นะฮะ
จริงเหรองั้นหนูขอไปติดที่ห้อง
ครับ
ไม่
ได้ไหมอ่ะ
คิดว่าเขาใส่แว่นมากกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ผมหมายถึงคนนี้สวยไม่ได้หมายถึงคนนี้
ขอบคุณค่ะที่กรุณา
ครับไม่เป็นไรครับคุณจีน่าทุกความยินดีครับ <laughs> สวยทั้งคู่แหละครับแหมเป็นเรื่องของความสนุกสนานที่เราพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมนะฮะแต่ก็ได้ข้อคิดอีกเหมือนกันนะครับว่าเป็นช่างแต่งหน้าแต่งานเนี่ยก็น้อย แต่ก็เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเพราะเครียดอีกแล้ว รอยยิ้มก็เลยไม่เกิด
พี่ไม่มีป้ายติดตรงแท็กซี่เลยนะเนี่ย
ไปเออใช่ไปชื่อ
ผมอ่ะ นี่
แค่นี้เหรอ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่พี่ต้องเอา ไอ้ตรงนี้มาติด
ก็ตรงนี้เนี่ยพี่เอามาติดตรงนี้
เออจริง เขาก็หนูโดนข่มขืนแล้วทำไงอ่ะจะได้รู้ชื่อจดชื่อไว้ถูกเตรียมประกาศไว้ก่อน
ใครจะ นี่น้องคิดว่าผมจะไปข่มขืนน้องเหรอฮะ
เอาไม่แน่นะคะพี่แท็กซี่เดี๋ยวนี้เห็นคนสวยๆก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่หรอก
กระเทยก็ไม่เว้น
นี่ โห
แต่ว่า
นี่คุณอุยกับคุณจีน่าถ้าเป็นกลางคืนผมจะไม่ว่าเลยนี่กลางวันแสกๆผมจะกล้าข่มขืนเหรอ
แสกที่ไหนพี่เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วเกิด อะไรยังไงล่ะพี่
ผมว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าโรงแรมมาเลยดีไหม
โอ้โหพูดไปพูดมาจะชวนไปโรงแรมเลยเหรือครับเนี่ยมันจะไปกันใหญ่แล้วมั้งเนี่ยคุณหนุ่ม
พี่คะ
ไม่พี่ปวดฉี่หรือเข้าปั๊มพี่แวะเข้าไปปัสสาวะครับ นี่ผมถามคำถามนึงนะฮะเคยได้ยินประโยคที่บอกว่าสยามเมืองยิ้มไหม
อุ้ยพี่ได้ยินบ่อยมาก
แล้วเรารู้สึกไงว่าสมัยเนี้ยทำไมคนเขาไม่ค่อยยิ้มให้กัน
ไม่ค่อยยิ้มค่อย
เอาถามคุณอุ้ยก่อน
สำหรับตัวอุยเนี่ยคิดว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเนาะ
เศรษฐกิจอีกแล้วมันไม่ค่อยดีมันทำให้เราเครียด
มันไม่ค่อยดีใช่ อีกเรื่องก็การเมืองด้วยคนเครียดกัน
งานลด งานน้อยลงไหมงานน้อยลงไหม
ใช่งานน้อยลงลูกค้าน้อยมากไม่ค่อยยิ้มให้กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เครียด
เครียดมาก
นี่คือสาเหตุที่ไม่ยิ้ม
ใช่ที่ไม่ยิ้มให้กัน
นะครับคุณจีน่าครับ
ก็คล้ายๆกันนะคะ คือบางคนคือปัจจุบันนี้ก็คือหมายถึงว่าเวลา ผู้ชายเดี๋ยวนี้จะ
ครับ
มีสุภาพบุรุษน้อยมาก
ครับ
ความเป็นสุภาพบุรุษจะน้อยมาก
ครับ
ตามรถตามอะไรเนี่ยเขาจะบอกว่ากรุณาลุก
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เขาเรียกว่าโปรดเอื้อเฟื้อแก่สตรีและคนชรา
ให้ และ ค่ะ
นะครับ
จีน่าก็
ซึ่งคุณจีน่าคุณอุยรู้สึกว่าสุภาพบุรุษเนี่ยต้องให้เกียรติ
ต้องให้เกียรติใช่
ใช่
สามประเภทนี้
ใช่
เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ในประเภทของคนชรา
วะ
สตรีและคนชรา
พี่คะ
สำหรับพี่ก็
ไม่ ก็คือเรามองว่า
คนพิการหรือเปล่าของเราคนชราเขาก็สำหรับคนพิการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ก็จะให้ผมอยู่ยังไง
นะสำหรับ
คงไม่พิการหรอกเพราะว่าเขายังเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งถึงอยู่
ฮะ
เอาเหรอ
มือก็ขับได้
นุช
พิการตาใครจะรู้ล่ะ
โอ้
ถ้าตาไม่ดีขับรถไม่ได้แน่ๆชัวร์
แน่นะดูดิ แน่นะดูดิ
ตายแล้ว
ตาผมไม่ดีครับ
ว้าย
ตา
พี่คะ
ครับ
บอกแล้วไง ไปทักว่าตาเขาไม่ดี สรุปดีหรือยัง
ตาดีครับผมตา
โอ้ยจีน่า แม่เมโย
จะแวะเมโยทำไมล่ะครับ
พกช้ำน้ำเขียวหมด
พี่
ครับ
เลยอ่ะ
ส้นรองเท้าหนูหักเลยอ่ะ
โซ่รองเท้าน้องหักครับ จมูกหักเปล่า พี่ดูจมูกเบี้ยวๆไปนะ
อุ้ย
น้องไปทำจมูกครับวะฮะ
พี่นั่งเหมือนดาราเลยอะค่ะ
คุยตั้งนานเพิ่งมาสังเกตเห็นหน้าตาคนขับเอาตอนนี้เป็นงูคงกัดตายไปแล้วครับ
จีน่าพิการตาเปล่าขอดูตาจีน่า
พี่เป็นดารานี่
ดาราเลยครับ
โอ้ยพี่ใช่นี่หรือเปล่าคะ
คนนี้ไง
อะไร
เหินฟ้า
จริงเหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ใช่ตรงไหน
เอาละสิครับแค่แซวเล่นๆเมื่อเจอตัวจริงเสียงจริงเข้าให้ขนาดนี้ถึงกับช็อกคาตาไปเลยหรือครับเนี่ยเอาเป็นว่าเราปล่อยให้ทั้งคู่ตะลึงกับสิ่งที่เห็นให้หายมึนกันไปก่อนแล้วข้ามไปดูเรื่องของคุณนุสบากันต่อดีกว่าว่าไปถึงไหนกันแล้วครับ
Carried away by a moonlight shadow.
คุณนุสบาคิดว่าจะแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆว่าการที่เราจะทำให้รอยยิ้มนั้นมันเกิดในชีวิตนะ
อือฮึเออ
ของคนไทยอ่ะ
คือนุชว่ารอยยิ้มนะ คือเมืองไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองยิ้มอยู่แล้วใช่ไหมฝรั่งเขามาอะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ประทับใจอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราภายในประเทศกันเองคนไทยด้วยกันเองอ่ะต้องสร้างก่อนไง
อ่า
คือถ้าเกิดว่าเราลืมไปเนี่ยอย่างช่วงนี้มีความเครียดเกิดขึ้นกดดันขึ้นรอยยิ้มหายไป
ครับ
รุ่นลูกที่เกิดขึ้นตามมาอีกยุคนึงเนี่ยเขาก็จะซึมซับช่วงนี้เหมือนกันจังหวะช่วงนี้เหมือนกันไงว่าอ่ะคำว่ารอยยิ้มไม่เห็นจะจริงเลยนี่สมมุติว่าลูกเรามาถามเราอย่างเงี้ยว่าอ้าวไหนบอกว่าเมืองไทยเป็นรอยยิ้มตรงไหนอะคะ
ครับ ครับ
ตรงไหนอะครับใช่ป่ะว่า ไม่เห็นก็จะยิ้มกันเลยในช่วงนี้ไปตามถนนหนทางข่าวที่ดูแต่ละวันก็มีแต่สู้กันตีกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วรุ่นลูกเรามันก็จะไม่ได้บ่มเพาะสิ่งเหล่านี้ไงต่อไปมันก็จะเป็นอะไรที่รอยยิ้มขาดช่วงละขาดหายไปละ
ครับ
สร้างใหม่ยากนะการที่จะสานต่อเนี่ยง่ายกว่าสร้างใหม่
อืม นี่พูดถึงเรื่องความรักหรือเปล่า
พูดถึงรอยยิ้มสิวะ
อ๋อ
พูดเรื่องรอยยิ้มอยู่ มันไปได้ยังไงเนี่ย
ฮะ คุณฮะ
ทำค่อยเขว
นี่รถข้างๆมาถ่ายทำไมอ่ะ นี่เขามายุ่งกับเราทำไมคันนี้ เนี่ย
เออนี่มันข่าวอาชญากรรมนี่ว่ะ
ใครอ่ะ เฮ้ย
ข่าวอาชญากรรม
กล้องไอ้ก็สิบอะไรป่ะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยบีบทำไมเล่า
เฮ้ย รถบีบแต่
ก็เดี๋ยวแน่จะบีบอะไรล่ะ
ไอ้บ้า
เออ
เขาไม่รู้ไง
ฮะ
ก็เขาไม่รู้
ไม่รู้ต้องบอกไปให้รู้ดิเนี่ยบอกมันสิมันบีบอะไร
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่เอาอาย